สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูสุนะคะนักเรียน ในกลุ่มสาระศิลปะ รายวิชานาฏศิลป์นะคะนักเรียน ซึ่งวันนี้เราจะได้มาเรียนรู้ในสิ่งที่นักเรียนยังไม่เคยได้เรียนนะคะ และก็สิ่งที่นักเรียนเรียนไปแล้วนั้น เราก็สามารถนำมาปรับใช้ ให้เข้ากับบทเรียนที่เราเรียนนี้ได้นะคะ ที่นักเรียนเรียนผ่านไปแล้ว เช่นอาจจะเป็นภาษาท่า นาฏยศัพท์ต่างๆนะคะนักเรียนสามารถนำมาใช้ คิด หรือใส่ลงไปในท่าต่างๆ ท่ารำต่างๆได้นะคะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการตีบทนะคะ การตีบทนี่คือในนาฏศิลป์นะคะเรียนใช้ในนาฏศิลป์เท่านั้นนะคะ ในการเราจะมาเรียนรู้ว่าการตีบทหมายถึงอะไรนะคะนักเรียน การตีบทก็คือการรำเพื่อสื่อความหมาย ตามบทละคร บทโขน หรือบทร้องต่างๆนะคะ ตามแบบแผนของนาฏยศัพท์ไทย มาตรฐานการรำตีบท จะใช้ลีลาท่ารำโดยใช้ภาษาท่ารำให้สอดคล้องกับบทละครหรือบทร้อง โดยอาศัยการศึกษาบทบาท อุปนิสัย และก็ประวัติของตัวละคร ก่อนที่เราจะฝึกซ้อมการแสดงนะคะนักเรียน ซึ่งการตีบทให้ดีนักเรียน เราจะต้องมีความรู้ ความเข้าใจ ถึงประวัติของตัวละครก่อนนะคะ เพื่อจะได้สื่ออารมณ์ ความเป็นตัวตน ของตัวละครให้สอดคล้องกับเนื้อหา เช่น หากต้องการแสดงอารมณ์ภายใน หรือลีลาท่ารำที่นิ่มนวล อ่อนช้อย หรือนาฏศิลป์จะใช้การแสดงสะบัดมือ เท้า มุ่งบอกอารมณ์ที่รุนแรง หรืออารมณ์โกรธ สะบัดมือ สะบัดเท้านะคะ เนี่ยแสดงถึงอารมณ์ ซึ่งออกมาจากข้างในของตัวละครนักเรียน ในการตีบทนะคะ หลักในการการตีบทนักเรียนมีความสำคัญต่อการแสดงอย่างไรนักเรียน ละครในการแสดงละครเนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะคะสำหรับการตีบทสำคัญมากนะคะ นักแสดงบางคนสามารถสื่อความหมายด้วยลีลาท่ารำและอารมณ์ความรู้สึกได้ดีมาก จนไม่มีใครเสมอเหมือนนะคะ ก็จะได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีความเป็นเลิศในบทบาทนั้นๆนะคะนักเรียน เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักของในการตีบทนะคะเรียนในนาฏศิลป์นะคะว่า หลักในการตีบทเรามี อะไรที่สำคัญบ้างนะคะ ข้อหนึ่ง ตัดท่าย่อยแสดงแต่ท่าที่สำคัญในวรรคนั้นๆนะคะนักเรียนในเพลงหนึ่งเพลงเนี่ยมันจะมีเป็นวรรคใช่ไหมคะนักเรียนก็ไม่ต้องแสดงทุกคำในในวรรคนั้นนะ เราก็ตัดเอาท่าคำ ที่สำคัญสำคัญและก็เด่นชัด มีความหมายชัดเจนออกมานะคะเพื่อจะมาตีบทเราไม่ได้ตีทั้งบรรทัดเลยนะคะเรียนเราตีบท หนึ่งบรรทัดอาจจะตีบททักสองท่าหนึ่งนะคะเอาที่สำคัญมานะคะข้อสองคำนึงถึงความหมายและก็สื่อความหมายที่ชัดเจน นะคะ คำที่เรานำมาตีบทเนี่ยต้องบอกความหมายที่ชัดเจน นะคะเช่น รักก็ต้องเป็นรัก นะคะ ปฏิเสธก็ต้องปฏิเสธ นะคะ สาม พยายามเลี่ยงคำซ้ำๆผู้รำต้องมีความแตกฉานในท่ารำนักเรียน ต้องมีไหวพริบ ปฏิภาณ ที่จะสามารถคิดท่ารำ ในการตีบทนั้นได้ ทันตามเนื้อร้องนะคะสี่ก็คือท่ารำต้องคำนึงถึงบุคลิกของตัวละครด้วยนะคะ ว่าตัวละครนี้ เป็นใคร นะคะเป็นพระเอกนางเอกเป็นตัวร้ายหรือเป็น คนชรานะคะเราก็ต้องแยกแยะ ตามลักษณะนะคะข้อห้าก็คืออย่าซ้ำมือบ่อยๆนะคะทำมือซ้ำบ่อยๆอย่างเงี้ยอยู่ข้างเดียวหรือเอียงอยู่ข้างเดียว ตลอด นะคะดูแล้วมันจะ ไม่สวยงามและก็ดูแล้วไม่ ไม่น่าชมนะคะเรียนเพราะมันดูซ้ำๆนะคะสรุปหลักในการตีบทนะคะนักเรียนมีอยู่ห้าข้อนะคะนักเรียน นะคะนักเรียนคงเข้าใจแล้วนะคะว่าการตีบทเนี่ยนักเรียน เราได้เรียนเกี่ยวกับภาษาท่าที่คุณครูได้สอนไปแล้วนะคะเช่นตัวฉัน ตัวเธอ รัก ปฏิเสธ ยิ้ม ดีใจอายถ้าพวกนี้เราสามารถนำมาตีบทได้นักเรียนเช่น ฉันรักเธอ อ่าเราจะทำยังไงฉันรักเธอฉัน รัก เธอ นะคะหรือ เธอ มาหา ฉันหน่อย อ่ะนะคะนี่นี่คือภาษาท่าง่ายๆนะคะเรียนเราสามารถนำมาในการตีบท ตามเนื้อหาของบทละครนั้นได้นะคะนักเรียน นักเรียนคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างการตีบทนะคะ ในเรื่องพระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองกาลเวกนะคะเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รู้ว่า ตีบทอย่างไรให้เข้ากับบทกลอนนะคะ บัดเดียวดังงังเงง วังเวงแวว สะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแงหา เห็นโยคี ขี่รุ้ง พุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไป จน บรรพต แล้วสอนว่า อย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุด ลึกล้ำ เหนือกำหนด นะคะ นี่คือนักเรียนใส่ท่า ที่นักเรียนคิดว่าเหมาะสมกับกลอนบทนั้นนะคะเรียน โดยนำภาษาท่าที่ครูได้สอนไปแล้วมาปรับใช้นะคะ ให้เข้ากับบทกลอน เพื่อที่จะให้เข้าถึงบท การตีบทละครนะคะเรียน เอาง่ายๆนะคะ ตีบทง่ายๆ เพื่อให้เข้ากับ กลอน ในบทนั้น ครูบอกเนี่ยแหละว่าในการตีบทนี้เราไม่ต้อง ตีบททุกคำพูด เราเอาคำที่สำคัญดึงออกมานะคะ คำไหนที่สำคัญดึงมาใส่ท่า นะคะ ใส่ท่า เพื่อให้เข้ากับบทกลอนในการตีบท ให้เข้าถึงอารมณ์ของตัวละครนั้นๆนะคะนักเรียน ครูคิดว่านักเรียนสามารถปฏิบัติได้นะคะ เพราะว่า ใช้ความรู้สึกจินตนาการ บางครั้งเราก็ใช้ความคิด ของเราหน่อยว่า อ่ะ บทเพลงนี้เราน่าจะกล่าวถึง บทนี้เราจะ ใช้ภาษาท่าไหนในการปฏิบัตินะคะนักเรียน นักเรียนเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะคะ เพลง วอนลมฝากรักนะคะ ช่วงหนึ่ง นะคะ ในเนื้อเพลงที่ว่า ยามลมโชยมาพาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน ก่อนเคยอยู่เคียงกัน เคยสุขเคยสัน คิดเชยชวน เนี่ย เอาสั้นๆนะคะ ลมโชยมา ลมโชยมาแล้วก็ทำท่าลม ลมโชยมา หรือจะมือไหนก็แล้วแต่นะคะ ลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน ก่อนเคยอยู่เคียงกัน อ่า เราเคยอยู่คู่กัน เคยสุข เคยสัน เคยชิดชวนนี้ก็ได้นะคะ หรือแล้วแต่นักเรียนจะนำภาษาท่ามาตีความหมายให้เข้ากับ ท่ารำท่าทางในการตีบทนะคะเรียน ในการตีบทนี้เราสามารถนำบทกลอนต่างๆ หรือบทเพลง มาตีบทได้นักเรียนนะคะ ให้เข้ากับทำนองจังหวะของบทกลอนนั้นๆนะคะ หรือนักเรียนอาจจะนำบทเพลงบทกลอนของนักเรียนมาฝึก แล้วก็ลองเอาท่าปฏิบัติใส่ท่าภาษาท่าใส่เข้าไป เขาเรียกเป็นการตีบทนักเรียนนะคะ ตีไม่ต้องใช้ทุกคำพูด นักเรียนอาจจะใช้แค่คำที่สำคัญสำคัญรัก เธอ คู่กัน หรือ สามัคคี ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เนี่ยเนี่ยถ้าสามารถใส่ได้หมดเลยนักเรียนนะคะ ให้เข้ากับบทกลอนบทเพลง ตามเนื้อร้องนั้นๆนะคะ นักเรียนคงจะเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมคะ นักเรียนคะสมมติว่าถ้านักเรียนเนี่ยได้ รับบท ในการแสดงนะคะ ละครของโรงเรียนเนี้ย สมมติว่านักเรียนเนี่ย นักคราวนี้นักเรียนได้บทเป็นตัวร้าย นักเรียนคิดว่านักเรียนจะแสดงยังไง ตัวร้าย ตัวโกง หรือเป็นโจร ตัวร้ายต้องมีท่าทางที่เป็นไงคะ ขึงขัง หรือเวลาโกรธชี้หน้า หรือโกรธในละคร สีหน้าก็ไม่ใช่ สีหน้าเราก็ต้องออกด้วยนะคะ สีหน้าดุ ร้าย ออกมาทางท่าทาง นะคะ สะบัดมือ สะบัดเท้า แสดงถึงความรุนแรง นี่ในบทละครนะคะเรียน แต่ถ้า แสดงเป็นนางเอก นักเรียนก็ต้องหวาน อาย ยิ้ม หรือดีใจ หรือ มองหาคนหรือสิ่งที่เรารักนะคะ คือแสดงลีลาที่อ่อนช้อยนุ่มนวลในบทของนางเอกนะคะ ส่วนพระเอกก็จะแสดงบทหวานๆนะคะ ซึ่งให้เข้ากับบทละครที่เราได้รับมานะคะ ต้องมีสีหน้าอารมณ์ความรู้สึกออกมาจากข้างในนะคะเรียน ซึ่งเป็นอารมณ์ที่เข้ากับบทบทนั้นนะคะ หรือเอ่อคนรับใช้ก็ต้องแสดงอีกอารมณ์หนึ่ง อารมณ์โวยวายเสียงดังนะคะ ซึ่งพอเราได้เห็นอาการกิริยาอารมณ์ของตัวละครแล้ว เราสามารถบอกได้เลยว่าอ่านี่ตัวนี้เป็นตัวร้าย ตัวนี้เป็นตัวฝ่ายดีอยู่ข้างนางเอก หรืออยู่ฝั่งพระเอกเป็นตัวรองนะคะ ตัวไหนที่ตัวร้ายเนี่ยเรารู้ได้เลยว่าต้องแสดงท่าทางตึงตังขึงขังนะคะ เราสามารถตีบทออกมาได้ในรูปแบบของตัวละครนั้นๆนะ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของตัวละครด้วยนะคะเรียน เราต้องดูเมื่อสมมุติเรารับบทละครมา เราต้องอ่านบทละครให้เข้าใจว่าอารมณ์ตัวละครเป็นยังไง สภาพแวดล้อมอยู่ตรงไหนกำลังอยู่ในอารมณ์ไหนนะคะ เราต้องปรับสภาพอารมณ์ของตัวละครด้วยนะคะ ในการตีบท ไม่ใช่ว่าเราทำปฏิบัติท่าทางอย่างเดียว เราต้องอารมณ์ออกมาให้เราได้เห็นชัดเจนด้วยนะคะ นักเรียนนะคะ ครูคิดว่านักเรียนคงเข้าใจหลักในการตีบทนะคะนักเรียนนักเรียนคะสำหรับวันนี้นะคะเรียนเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการตีบทนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร หลักในการตีบทมีอะไรบ้าง นักเรียนก็ได้เรียนรู้นะคะ และก็ได้ดูจากคลิปวิดีโอที่คุณครูได้สอนนักเรียนไปแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้ครูจะมีการบ้านให้นักเรียนนะคะ ฝึกตีบทนะคะ โดยมีบทกลอนให้นักเรียนนะคะ เอ่อ บทกลอนนี้เดี๋ยวครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนลองฝึกปฏิบัตินะคะ โดยการตีบทตามที่นักเรียนเข้าใจนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะนักเรียน ตามแพลตฟอร์มที่นักเรียนกำหนดนะคะนักเรียน มาดูบทกลอน ชะรอยบุญเราไซจึงได้เห็น ต่อจะเป็นคู่ครองกะมังหนา คิดพลางนางเสี่ยงมาลา แม้นว่าเคยสมพิรมรัก บทกลอนนี้จะอยู่ในเรื่องเงาะป่านะคะ รจนาเสี่ยงพวงมาลัยนะนักเรียน ครูจะลองทำให้นักเรียนดูสักหนึ่งบรรทัด ชะรอยบุญอาจจะทำท่านี้ก็ได้เนี่ยชะรอยบุญเราซ้าย จึงได้เห็น นะคะเนี่ยแค่เนี้ย อันนี้บรรทัดแรกครูทำให้นักเรียนดู ชะรอยบุญเราซ้าย จึงได้เห็น อ้าวต่อไปจะเป็นคู่ครองกำลังหนานักเรียนลองทำเองนะคะไม่ยาก เลือกคำที่ มีความสำคัญแล้วก็ สามารถปฏิบัติท่าได้ง่ายนะคะนักเรียน และอย่าลืมเมื่อขณะนักเรียนปฏิบัติ การตีบท ในกลอนบทกลอนนี้นะคะนักเรียนให้นักเรียนถ่ายภาพสองภาพนะคะ ส่งมาให้คุณครู ตามแพลตฟอร์มนะคะ ที่คุณครูกำหนดไว้นะคะนักเรียน เอาแค่สองภาพนะคะ สำหรับวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการตีบทไปพอสมควรแล้วนะคะนักเรียน ครูขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจฝึก ตั้งใจปฏิบัติ นะคะ และก็เราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ